ว้าว สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ภูเก็ตอยู่นะครับเดี๋ยว วันนี้ก็จะกลับแล้วล่ะตอนนี้ตอนเช้าประมาณ7 โมงกว่าๆเดี๋ยวเราจะรีบกลับกันเดี๋ยวก็แวะกลางทางไปเรื่อยๆโอเคจัดไปตอนนี้ผมอยู่ที่หาดในยางนะครับกำลังจะมาถ่ายเครื่องบินรู้สึกว่ามาเที่ยวภูเก็ตเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้นี่แหละได้เที่ยวภูเก็ต ของจริง ใช่ปะ ไปดิ หนามอะ
เป้าไง
เป้าตายแล้วมั้งเนี่ย
ตายดิ
คือตอนนี้เราเข้าผิดหาดนะครับ จริงๆมันต้องไปลงตรงนู้น ที่กำแพงตรงนู้นน่ะต้องอีกหาดหนึ่งฝั่งหาดนู้น ถ่ายเลยเร็ว ไปไวมากเลย ไปแล้ว ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราต้องข้ามไปตรงนู้นเลยนะครับ ไปเรียมน้ำรถเร็วเร็วเร็ววิ่งเลย โอ้แรงมากเลย แรงมากเลยอะ พี่อะเบียอะ ไม่ได้มันลงไม่ได้ ลงได้ปะ เออไปดูดิ ตรงนั้นไปได้ปะ อ่ะพี่เหมียว พี่เหมียวตรงนั้นไปได้ปะ โคตรน้ำมันโคตรแรงเลยอะ ทะเลแรงมากคลื่นแรงมากๆเลย ที่นี่เต็มไปด้วย ขยะมากมาย ขยะเยอะมาก นี่ถ้าใครหล่นไปนี่ ไม่ต้องงมเลยเนี่ย เพราะคลื่นมันแรงมากแล้วก็น่าจะลึกด้วยเนี่ย ยอดเลย อ๋อ คือตอนนี้เราเดินมาไกล มาก จากตรงนู้น ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้ว ไกลพอสมควร จะใกล้แล้วแป๊บนึง เปียกหมดเลยขึ้นแรง ตอนนี้เราเดินมาถึงแล้วนะครับ ข้างๆ สนามบินเลยนี่ครับ ลูกกรงข้างหน้านี่ Danger Danger อ๋อตกเบ็ด
จะเปิดได้เหรอ ตั้งตรงไหน
เอามาให้เรา เดินมาเลย
ไม่ตรงเราเลยอ่ะ
ฮะ
มาแล้วมาแล้ว ผิดฝั่งปะเนี่ย
เนี่ยมาแล้วเนี่ย มันลงฝั่งโน้นอ่ะ ตรงนี้ฝั่งขึ้นเหรอวะ นี่ฝั่งขึ้นไปฝั่งลง แล้ว เปรี้ยวมากเลยนะดูดิ โลกเครื่องบินก็ได้ไปหน่อยเดียวเองนะครับมันบินเร็วมากแล้วก็ คือ ไอ้ฝั่งที่เรามาถ่ายเนี่ยคือมันเป็นฝั่งขาขึ้นมันเลยลำเล็ก มันขึ้นสูงจริงๆแล้วต้องไปอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งตรงข้าม มันจะเป็นทางลงอันนั้นน่าจะลำใหญ่ คือพูดง่ายๆคือมาผิดฝั่งนะครับผม แล้วก็รอตั้งหลายลำ โอเค ก็ได้ข้อมูลกันไป ใครมาก็อย่ามาหาดนี้ก็ไป หาอีกหาดหนึ่งแล้วกันครับ ตามนั้น รับรองว่าได้รูปเครื่องบินอย่างแน่นอน แต่ก็สนุกดี มาล่าเครื่องบินนะครับทริปนี้ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็คงกินข้าวแล้วก็กลับบ้านแล้ว เอาละในเมื่อทริปนี้มันไม่มีอะไรตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวผมจะ เดินผ่านสายแม่น้ำมรณะนะครับ เราต้องมีจังหวะในการข้ามให้ทันนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะเปียก ไปทั้งขาเลยนะครับ ตัวอย่าง รอจังหวะนะครับผม ชิลชิลชิลคนนี้ก็ชิล ไปแล้วครับเราไปแล้วครับ เอ้า ไว้กินติ่มซำก่อนกลับนะครับตอนเช้า
เสื้อใส่ขัดเลยครับ
ครับผม ใครยังมา เนี่ย
ระวังร้อนนะจ๊ะ
ครับ พอละอิ่มอิ่ม โอเคเดี๋ยวตอนนี้ถึงคอนโดแล้วเดี๋ยวก็ได้ เวลากลับบ้านแล้วนะครับรถเราจอดอยู่ตรงนู้นนะครับผม <laughs> สุดๆโอเคเดี๋ยวได้เวลากลับบ้าน แวะไปเรื่อยๆ
มันไม่น่าจะไปรอดเลยอะ
โดด
นะคะกล่องละ50 บาท มีกล่องละ6 โลเป็นไข่ย่าย ไอ้สามกล่องร้อยมีสองแบบไข่ย่ายมีเป็นไข่ย่ายกล่องละ4 โล4 32ร้อยนึงก็เป็นไข่เล็ก กล่อง
เดี๋ยวตอนนี้อยู่ที่หลังสวนนะครับกำลังมาขนของผลไม้สตอนะครับสตอ ทุเรียนทุเรียนของฝากของฝาก ฮะ
แบบไม่มีใครเล่นเลยอ่ะฝุ่นเกาะมากอ่ะ แต่มันเหี่ยวนะ
กินไปกี่ลูกเนี่ย เอาพี่แกน กินไปกี่ลูก
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว ตาย
กลิ่นโคตรแรงอ่ะ
กินสตอไปเม็ดเดียว อือหือ
ที่ไหน
ของแท้
อนุสาวรีย์ไหมครับ เดี๋ยวไป เจอกัน ได้ ทริปไปภูเก็ตนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับไป วันศุกร์เที่ยววันเสาร์กับวันเช้าวันอาทิตย์นะครับ เป็นทริปที่ฮาริโหดที่สุดเท่าที่เคย เที่ยวมานะครับ อยากจะบอกว่าช่วงวันเนี้ยของปีที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งเริ่มทำ YouTube เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็เป็นการ ทำ YouTube ครบ1ปีนะครับ ของผมเองตอนนี้ก็มียอด Subscribe 1,400 กว่า sub นะครับทริปครั้งแรกของนาพาเที่ยวเนี่ยก็คือการไปภูเก็ตนะครับ ก็เป็นช่วงที่กำลังเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆเลย แล้วก็ มาวันนี้ก็ไปภูเก็ตอีกเป็นครั้งที่2แต่ว่าไม่ได้นั่งเครื่องบินนะครับไป รถ ส่วนตัวทริปนี้ก็สนุกดีถึงแม้ว่ามันจะอยู่บนรถนานก็เหอะแต่ว่ามันก็สนุกก็เจอเรื่องอะไรมากมายตามภาษานักท่องเที่ยวทริปนี้ก็ไม่เป็นไปตามแผนไม่เป็นไปตามอย่างที่คิดเลยสักอย่างหนึ่งแบบรวนมั่วตัวหมดเลยแต่ก็สนุกดี เพราะว่ามันคือการท่องเที่ยวมันไม่มีอะไรที่เป็นได้อย่างที่เราคิดเสมอไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราเที่ยวสนุกก็คือเราต้องควบคุมความคิดของเราเองนะครับอะไรที่ไม่เป็นไปตามที่คิดเราก็ สนุกกับสิ่งที่เราจะเจอก็พอนั่นแหละคือการท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวมีรีทริปภูเก็ตอย่างแน่นอนเพราะว่าทริปนี้แบบไม่ได้เที่ยวแค่วันเดียวเองแต่แบบได้ข้อมูลถือว่าแบบ เป็นทริปไปเก็บข้อมูลแล้วกันได้ข้อมูลเยอะมากถ้าไปครั้งหน้าเนี่ยได้เที่ยวเยอะแน่แน่นอนแล้วก็ที่สวยด้วย ได้เครื่องบินด้วย มันสุดก็คือเครื่องบินแหละที่ไปทริปเนี้ย ไปดูเครื่องบินแต่ถึงว่าไม่ได้เครื่องบินอ่ะแต่เป็นที่มันสุดละการเดินทางมันยาวนานจบวันนี้ครับทริปภูเก็ตเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับถ้าใครชอบการเดินทางท่องเที่ยวแบบนี้ก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ผม Aek Indy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่บ๊ายบายอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วเอาไปใช้ซะ